กาตาร์ vs ไทยวิเคราะห์วอลเลย์บอลชายชาเลนจ์คัพ 2023 ลิงก์ถ่ายทอดสด Lotus'sPRIVE ศึกวอลเลย์บอลชาย FIVB Challenger Cup 2023 FIVB Challenge Cup 2023 รอบน็อกเอาท์ 8 ทีมสุดท้ายทีมชาติกาตาร์พบทีมชาติไทยดำเนินถึงเกมสำคัญ แพ้ตกรอบทันทีทัพลูกยางหนุ่มไทยเหลือ 3 ด่านสุดท้ายเพื่อกรุยทางสู่วอลเลย์บอลชาติลีก 2024 ต้องดวลกับเจ้าภาพกาตาร์ถือเป็นโชคดีของเรานิดๆ เพราะหากว่าไปเนี่ยกาตาร์ถือเป็นคู่ต่อสู้ระดับพอฟัดพอเหวี่ยงที่เหลือพวกจีน ยูเครน ตุรกีหรือตูนิเซียระดับท็อปทั้งนั้นตาม ranking เราต้องค่อยเจอทีมพวกนี้พอกาตาร์เป็นเจ้าภาพทำให้เขาได้สิทธิ์เจออันดับโลกต่ำสุดคือไทยแม้เป็นงานยาก แต่หากเราทุบบาเรนได้เราก็สู้กับกาตาร์ชุดนี้ได้เช่นกัน การแข่งขันวอลเลย์บอลชาย FIVB Challenger Cup 2023 รอบ 8 ทีมสุดท้ายทีมชาติกาตาร์พบทีมชาติไทยวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 เวลา 21 นาฬิกา ความพร้อม 2 ทีมเป็นอย่างไรไปติดตามบทวิเคราะห์กันครับ ความพร้อมทีมชาติกาตาร์อันดับ 21 World Ranking คุมทีมโดยคามิโล อันเดรส โซโตเฮดโค้ชชาวอาร์เจนตินาดีกรีเคยพาชุดนี้ไปเล่นในวอลเลย์บอลชายชิงแชมป์โลก 2022 มาแล้วถือว่าไม่ธรรมดาเลยครับจุดเด่นของเขาคือมีผู้เล่นระดับสูงเกิน 2 เมตรหลายคนเช่นยูเซฟ โอลาฟ 203 เซนติเมตร มูบารัก ดาฮี 201 เซนติเมตร กามาน อาเมดโนมาน 202 เซนติเมตร และอิบราฮิมบีหลังตัวเก่งของเขาที่สูงถึง 206 เซนติเมตรขึ้นตบดีมากรวมถึงเบลานาเบลอาบูนาบอดหมายเลข 7 ของเขาสูงระดับ 2 เมตรอีกคนเป็น top scorer ซูเปอร์สตาร์ประจำทีมทรงบอลแข็งแกร่งดุดันสไตล์ตะวันออกกลางที่น่ากลัวมากทีมหนึ่งในเอเชีย คาดการผู้เล่นชุดแรก มิลอส สเตวาโนวิช เซเทอร์ อาเมด มามูด อัสซาม เรนัน ริเบโร เบลานาเบลอาบูนาบอด นิโคลาวาซิต อิบราฮิม และอาเมด มามูด อัสซาม ลิเบโร ความพร้อมทีมชาติไทย อันดับ 58 World Ranking ลูกทีมของปาร์คกีวอนเจอปัญหาพอสมควรเมื่อเจ้าโอ๊ตอนุตระพรหมจันทร์หัวเสาตัวหลักบาดเจ็บจากซีวีลีกในเกมพบอินโดนีเซียเมื่อสัปดาห์ก่อนทำให้เหลือผู้เล่นเพียง 13 คนลุยต่อชาเลนเจอร์คัพ 2023 เนื่องจากเลยกำหนดไฟนอลไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้แล้วแต่ตำแหน่งนี้ยังมีพาเดชพินิจดี อนุรักษ์พันรำรวมถึงดาวรุ่งอย่างอัศนพันธ์จันทจรยังพอสลับทดแทนกัน คาดว่าโค้ชปาร์คยังยึดไลน์อัพหลักนำโดยกัปตันกฤษดานินสวัยและบาเรนธนทัศน์ทวีรัตน์ลงฉกับกาตาร์ในเกมสำคัญได้อย่างไม่มีปัญหา คาดการผู้เล่นชุดแรก บุญยฤทธิ์วงธร เซเทอร์ นภาเดชพินิจดี ประเสริฐปิ่นแก้ว กฤษดานินสวัย ธนทัศน์ทวีรัตน์ อนุรักษ์พันรำและธนพัฒน์เจริญสุข ลิเบโร ผลงาน 5 นัดหลังสุด ทีมชาติไทย ซีวีลีกแพ้อินโดนีเซีย 3-1 เซต ชนะเวียดนาม 3-0 เซต ชนะฟิลิปปินส์ 3-0 เซต ชาเลนจ์คัพชนะบาเรน 3-0 เซต ชนะเวียดนาม 3-1 เซต ทีมชาติกาตาร์ชิงแชมป์โลก 2022 แพ้ญี่ปุ่น 0-3 แพ้คิวบา 1-3 แพ้บราซิล 0-3 ชาเลนจ์คัพ 2022 แพ้ตุรกี 1-3 เซต กอล์ฟคัพชนะซาอุดีอาระเบีย 0 บทวิเคราะห์ ระดับชุดใหญ่เกมอย่างเป็นทางการเคยเจอกันมาในรอบแรก AVC คัพ 2018 ครั้งนั้นเราแพ้ไป 0-3 เซต 23 25 23 25 16 25 จุดหนึ่งที่พอจะพูดว่าได้เปรียบคือด้วยความเป็นเจ้าภาพไม่ต้องเล่นรอบคัดเลือกทำให้กาตาร์ชุดนี้มีเพียงเกมอุ่นเครื่องไม่มีแมตช์จริงจังทดลองทีมมีแค่ระดับสโมสรชิงแชมป์เอเชีย 2023 ซึ่งตัวทีมชาติติดไปหลายคนในนำอันอาลีเจอไดมอนด์ฟู้ดของเราด้วยชนะเราไป 3-0 2519 2523 25 20 น่าสังเกตว่าสกอร์ไม่ถึงกับห่างกันและทีมชาติเรามีผู้เล่นดีๆเสริมเข้ามาแท็กติกอะไรจากโค้ชปาร์คพัฒนาทีมไอ ทอยไปเยอะมองว่ากาตาร์ชุดนี้ไม่แข็งแกร่งอย่างที่คิดโอกาสเปิดกว้างสำหรับทีมไทย ผลการแข่งขันที่คาด ทีมชาติกาตาร์ 2-3 ทีมชาติไทย โปรแกรมวอลเลย์บอลชาย FIVB Challenger Cup 2023 รอบ 8 ทีมสุดท้ายทีมชาติกาตาร์พบทีมชาติไทยจะมีขึ้นในวันที่ 28 กรกฎาคม 2566 เวลา 21 นาฬิกา ตามเวลาประเทศไทย ที่สนามแอดไปเลดี้สปอร์ตฮอลล์กรุงโดฮาประเทศกาตาร์